เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับรถสวยๆมือเดียวป้ายแดง ราคามอไซค์นะครับพร้อมใช้พร้อมโอนได้เลย เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแก๊ส ห้องเครื่องสวยๆสะอาดคานหน้าเดิมบางบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง Ecotec ครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ สีสันสวยงามบอดี้ดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่น สวยเบิมบางรอบคันนะครับไม่มีชนหนักครับขับทางไกลได้สบายเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภายในก็ยังสวยเช่นกันสวยสะอาดแอร์เย็นฉ่ำๆเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเบาะฟูๆเลยครับไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองปี สองพันสิบ นะครับคันนี้เชฟโรเลต อาร์ วี โอ ครับมือเดียวป้ายแดง สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ